สวัสดีครับ เราก็มาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ เลาะทุ่งเลาะท่ง ตรงนี้ตะวันตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ขยายให้ดูนะครับ อ่าสวยมาก คนที่อยู่อีสานนะครับ ต้องคิดถึงบรรยากาศแบบนี้แน่นอน บรรยากาศสวย บรรยากาศดีมากครับตอนเย็น ช่วงประมาณห้าโมง ห้าโมงจะหกโมงแล้วครับ บรรยากาศจะดีมากตามทุ่งนาครับ ลมไม่มีครับ แต่อากาศก็ยังดีอยู่ ขี่รถไปเรื่อยๆ บ้านเหล่าใหญ่ ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมาก อยู่บะอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเหล่าใหญ่นะครับ มาทำงานที่นี่ชั่วคราว ดูนะครับ บรรยากาศทุ่งนา ตอนกลางวันร้อนมากนะครับ แต่ตอนตอนเย็นๆก็อากาศ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศยังดีอยู่ครับ ทุ่งนาบรรยากาศดี เชื่อว่าคนอีสานต้องคิดถึงบ้านแน่นอนครับ คนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดในกรุงเทพนะครับ ในเมืองใหญ่ ครับตึ๊ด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 